เพิ่งจะหนีแมคโครมาเมื่อกี้นี่ แบ็คโฮไม่ใช่แมคโคร หนีเรือแบ็คโฮมา แม่กุ้งกำลังกินเลยนะเมื่อกี้นี้ นี่เขาต้องทำงานเราก็ต้อง หลบมานี่ ได้สัก10 ตัวได้มั้ง มีแต่ตัวเล็กๆ <laughs> ตัวใหญ่ไม่รู้ไปไหนหมด ตัวใหญ่ไม่รู้ไปไหนหมด ไม่เจอเลยเดี๋ยวนี้ เออ ไม่มีอ่ะไม่เจอเจอแต่พวกไอ้โก้ ตัวละขีด เราก็ต้องสู้กันไป มีไม่มีก็ต้องออกมาตก เพราะเผื่อมันจะมี ปล่อยเวลาให้มัน หายไปเฉยๆไม่มีประโยชน์ เบื่อจังเลยข้อความตะวักตะบวยอะไรไม่รู้ขยันมากจริง ลบไปแล้วมันก็ขึ้นมาอีก โอ้ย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  โอ้ยโอ้ยมาแล้วมาแล้วโอ้ยโอ้ย ลืมกับลืมกดนะ ต้องจับกล้ามก่อน นี่เปล่า ขีดกว่าๆก็เอา ใหญ่กว่านี้หายากแล้ว ขีดกว่าก็เอาใหญ่กว่านี้มันหายากแล้ว ตัวแรก ที่ได้ขีดกว่านี่ตัวแรก เกือบกดกล้องไม่ทัน ลืม <laughs> ไม่ใช่อะไรหรอกลืม บางทีได้มาก็ลืมกดก็มี ยกที่แรกมานึกว่าไอ้นี่ พวกถุงพลาสติก มันตื้อๆหนักๆขึ้นมาเฉยๆไม่ดิ้น มาดิ้นตอน ครึ่งน้ำแล้ว คือกดไม่ทัน ไม่ติดตัวนี้ตัวเล็ก มาอีกแล้วมาอีกแล้ว อันนี้ตัวไม่ใหญ่ ธรรมดาพวกไซส์นาง แต่นางสวยละ เอาไปติดเชือกไปติดเตียนกันนู้นอีกไม่ นางสวย เนี่ยนางไซส์เนี่ยสองตัวขีดนะ เนี่ย สวยตัวนี้ โชว์นานไม่ได้เดี๋ยวมันดีดลงน้ำอด หน้าแตก หายากดูนี่กุ้งตัวใหญ่ๆปีนี้ แย่แย่มาก กุ้งตัวสวยๆ2 ขีดกว่า3 ขีดได้เมื่อตอน พฤษภา เมษานะเมษาพฤษภาได้ หลังจากนั้นก็ไม่เจอเจอแต่ตัวเล็กๆไล่มาเรื่อยขีดครึ่งเหลือขีด7ขีด6ขีดครึ่ง ตอนนี้เหลือขีด2ขีด2ขีด3นี่ถือว่า สวยแล้ว เพราะว่าในไซส์อย่างเงี้ยมันหายากแล้ว แล้วตัวละขีดหรือไม่ถึงขีดถ้าเป็นไอ้แก่หนึ่งก็ปล่อยหมด แต่ถ้าขีด1ขีด2ขีด3อะไรเงี้ยครับเอา ดูแล้วไม่ถึงขีดหรือขีด ขีดเดียวเงี้ยปล่อย ว่ากันไป เราอยากตกกุ้งเราก็ต้อง ตกแบบเชิงอนุรักษ์ไปด้วย เพราะว่า ถ้าเราให้มันไปโตวันข้างหน้าเราก็มีตก ถ้าให้มันไปขยายพันธุ์วันหน้าเราก็มีตก ถ้าตกเอาขึ้นมาอย่างเดียว อย่าบอกว่า เขาปล่อยทุกปี ปล่อยทุกปีนี่มันเรื่องเขาแต่จิตใต้สำนึกเราเนี่ยเราต้อง รักษาไว้บ้าง ถ้าเห็นแก่ตัวก็ รอ ให้เขาปล่อยมาให้ทำมาหากินกัน แต่ถ้าเราไม่เห็นแก่ตัวจนเกินไปเราก็ ปล่อยไปบ้างเผื่อมันจะไปโตไปขยายพันธุ์มันอะไร เราจะได้มีเยอะเพิ่มมากขึ้นมากกว่าที่เขาจะปล่อยมา ก็แค่นั้นเอง ค่อยๆทำไปเดี๋ยวก็ติดเป็นสันดานเองแหละ แต่ถ้าทำไม่ดีทำไปเรื่อยๆมันก็ติดเป็นสันดานที่ไม่ดี ถ้าเราทำดีเราฝึกทำดีไปเรื่อยๆมันก็ดีกับตัวเราเองแหละ มันไม่ใช่ว่าเราทำดีแล้วมันจะไปดีให้คนอื่นซะที่ไหนล่ะ ก็ดีก็ให้กับตัวเรานี่แหละ ลุงเหน่งก็ทำอย่างนี้มานานแล้ว ปล่อยกุ้งไข่มั่งอะไรมั่งจน มีบางกลุ่มดราม่ากันมั่งอะไรมั่ง ช่างมันไปละดราม่าเรื่องมันเกี่ยวเรา เราทำดีแล้วเรามีความสุขแล้วก็พอ ไม่ได้ไปเดือดร้อนใคร แต่ถ้ามันไม่พอใจก็ เกิดเขาไม่พอใจขึ้นมาในการกระทำเราอย่างเงี้ยแล้ว ปัญหาของเขาไม่ใช่ปัญหาเรา เราก็ทำดีของเราต่อไป เราคิดว่าดีแล้วมันไม่ไปเดือดร้อนคนส่วนมากแล้วช่างมันเราทำไป ตกมั่งปล่อยมั่ง มันไม่ได้อย่างที่เราคิดเราก็ปล่อย เผื่อมันจะ ไปเติบโตไปขยายพันธุ์มันจะได้มีมากกว่าเก่า มีมากกว่าเก่าเราก็จะสบายเราก็จะมีตกทั้งปีทั้งชาติ มีจนไปถึงลูกหลานนั่นแหละ เมื่อวานนี้แบตหมดก่อน ถ้าไม่งั้นคงได้ภาพดีๆหลายภาพแหละ แต่วันนี้ไม่รู้จะเป็นเหมือนเมื่อวานป่ะ ลุงเหน่งไม่ได้เช็คไม่ได้ดูเลย นึกจะทำวิดีโอก็ทำเลย ไม่รู้ว่าแบตมีเท่าไหร่ ตกไปเรื่อยๆมันก็ได้มั่งไม่ได้มั่งนะ ก็ขอขอบคุณ ทุกท่านที่ ติดตามแล้วก็ติดตามรับชม ลุงเหน่งก็จะพยายาม ทำให้ ดีเท่าที่จะ มีความสามารถทำได้เอาแบบธรรมชาติ ไม่ปั้นแต่งเอา อย่างเงี้ยแบบเนี้ยตกอย่างนี้แหละ แต่เห็นอย่างเงี้ย ไม่ได้คิดอะไรมากมายคิดว่า เรามาดูธรรมชาติกัน แล้วอีกอย่างหนึ่งคือ จะได้รู้ได้เห็น แม่น้ำแม่กลอง ก็มีกุ้งเหมือนกัน มีกุ้งมีปลาหลายชนิด มีเขาเรียกอะไรที่ทำกินให้กับ ชาวบ้าน ที่อยู่ใน ถิ่นนั้นๆ ก็เหมือนกับแม่น้ำอื่นแหละ ชาวบ้านก็ต้องหากินคนที่อยู่ติดแม่น้ำ ถนัดทางน้ำเขาก็หากินกันทางน้ำ หนึ่งใหม่ๆก็ไม่ได้ถนัดอะไรหรอก ฝึกเอา ทีแรกก็ทำงาน ทำงานเหมางานมั่งอะไรมั่งเบื่อ ก็เลยมาทำอย่างเงี้ย ความสุข อายุเยอะแล้วไม่เอาแล้ว ไม่ดิ้นรนแข่งขันอะไรกับใครแล้ว ทำเท่าที่ได้ กินเท่าที่หาได้ ที่เหลือก็สะสมไว้ นิดๆหน่อยๆ ดีกว่าไปเดือดร้อนคนอื่นเขา มาอีกแล้ว กุ้ง กุ้งนาง นาง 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 ที่เขาเรียกกุ้งนางเพราะว่ามันเป็นตัวเมีย ทำไมไม่เรียกกุ้งนายมั่งไม่รู้นะ มีแต่กุ้งนาง นกนางนวลก็คงจะไม่มีตัวผู้แล้วมั้ง มีแต่ตัวเมีย นางนวล เพราะถ้ามีตัวผู้ต้องเรียกนายนวล <laughs> เออ ตกไปตกมาจะรั่ว เริ่มจะรั่วแล้ว อยู่ไหม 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 แหม คันไม่โน้มเลยฮะ อยู่ไหมจ๊ะ นี่แน่ อยู่ด้วย <laughs> ดูดิ แหม มีไข่ด้วยนะ กุ้งมันไข่ตั้งแต่เล็กนะ ไข่ส้มสิ ตัวมันเล็กเกิน เคยได้ตัวเล็กกว่านี้อีกนะ มีไข่แบบนี้แหละ เยอะ กุ้งเล็กมันเยอะ บางทีก็ได้แต่หนวด แหม มันดึงตุ๊ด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 ลงไปเลยนะ ทีแรกไม่ดิ้น แหม มาครึ่งน้ำแล้วดิ้น เนี่ย มาครึ่งน้ำแล้วดิ้น อันนี้กินเต็มปาก ไซส์กำลังดี กำลังปิ้งเลย ไม่รู้จะปิ้งหรือจะย่างดี หรือจะเผา ไซส์ปิ้งย่าง อยู่ไหมจ้าอยู่ไหมจ้าแหมดึงจังเลย อยู่ไหม น่าจะอยู่แหละมาถึงขนาดนี้ละเนี่ยไซส์สวยงาม เต็มปาก ไซส์สวยงาม กุ้งน้อยเอาไว้ก่อน ถ้ากุ้งมันเยอะเราก็ต้องปล่อยไป ปีนี้ปล่อยแต่ตัวผู้พอแล้ว มาอีกแล้ว นี่แน่ ต้องปล่อยอีกแล้ว เล็กเกินไปเข้าปากเนี่ย น่ารักดีเนี่ยถ้าไปเลี้ยงในตู้ถ้าจะสวยดีละ ไปซะ ก็อยากจะเลี้ยงไว้ดูเล่นเหมือนกันละแต่มันไม่มีเวลาดูแล ผมต้องเสีย เงินซื้อตู้ ไหนจะตู้ไหนจะออกซิเจนไอตัวทำออกซิเจนแล้วก็ไหนจะต้องเสียบไฟเสียค่าไฟอีก ตกขายตกกินพอแล้ว อย่าไปตกเลี้ยงเลย เงินเราน้อย เงินเยอะก็เลี้ยงได้อยู่ น่ารักเดียว ปีนี้ตกกุ้งถ้าใจร้อนก็ไม่ได้อีกอดอีก ดูเนี่ยผักตบมาจากไหนไม่รู้มันเยอะแยะไปหมดเลย ดูดิ เยอะแยะมากมาย มุดใต้เรือมานี่อีกผักตบ สวะก็เยอะข้างใต้น้ำอะ อะไรต่ออะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดเลย มันจะลูดเหยื่อไปหมดแหละ บางทีเปลืองเหยื่อก็เพราะสวะนี่แหละ มันเกี่ยวแล้วมันลูดไปเลย โอ้โหด้านหลัง เอ้ยเต็มเลย ผักตบล้วนๆ ติดแล้วมาแล้ว แม่ มันต้องตกท่ามกลางผักตบเยอะๆ ถ้าแหนลงมาด้วยเนี่ยแสดงว่าน้ำในสวนเนี่ยมันเวลาฝนตกมากๆมันล้นตลิ่งในสวน พวกแหนมันก็จะหลุดออกมาด้วย โอ้โหผักตบมาข้างหลังเต็มเลย ดูสินั่นผักตบโอ้โหมากันทั่วแม่น้ำเลย เจ้าเร็ว โอ้โหกอเริ่มเลย ตายแล้วตายแล้ว ไม่ทันกันแล้วมั้ง เสือกติดกุ้งอีกเวรละ เวรแล้ว จนติดกุ้งอีก เอาไงดีเนี่ยเอา กุ้งตัวสวยซะด้วย ตบก็มาเตะ เก็บไปนี่ก่อน หลุดไหม ไม่หลุดนี่ยุ่งเลยนะ หลุดไปแล้ว ดูดิ เดี๋ยวจะให้ดูอีกข้าง อุ้ย นี่ดูกอ <laughs> ดีว่ารอดไปได้นะเนี่ย เกือบแจ็คพอตแล้วไหมล่ะ เออดูดิเนี่ย เห็นไหมล่ะ เนี่ยมันหากินลำบากก็ตรงนี้แหละผักตบมันเยอะ รู้สึกว่าจะมาอีกแล้วอ่ะ ปีนี้รู้สึกมาบ่อยเหลือเกิน ทำไมเขาไม่ขึ้นที่ต้นทางก็ไม่รู้ไม่รู้จะปล่อยลงมาไหม เต็มแม่น้ำไปหมด คนข้างล่างจะหากินก็ลำบากอีก เขาจะรู้ไหมเนี่ย ดูนี่ เยอะแยะหมดเลย ถึงจะโดนผักตบเรือมันจะแกว่งจะปัดจะเป๋เราก็พยายามบังคับให้มัน ทำยังไงก็ได้ให้เราตกกุ้งได้ เราต้องสู้เราต้องหาวิธีให้ได้ ไม่งั้นเราก็อยู่ไม่ได้ อ้าวหลุดไปแล้ว กุ้งมันก็ตัวดีนะวันนี้ มันมากับพวกผักตบนี่แหละเวลาเขาลื้อเขาเลาะคลองอะไรพวกนี้มันก็มากัน แต่ถ้าตามในสวนใน ลำคลองใหญ่ๆด้านในเขาไม่ลื้อผักตบมา กุ้งก็บางตัวลง อาจจะมีแต่ก็น้อยแต่ทีนี้พอเขาระบายผักตบมากุ้ง ในคลองใหญ่ๆด้านในมันไม่มีที่อยู่ มันก็ต้องออกมาที่แม่น้ำ แต่ถ้าในสถานที่นั้นๆที่ไม่มีผักตบเลยกุ้งก็ไม่อาศัยอยู่ ก็จะมาอาศัยอยู่ที่แม่น้ำอย่างเดียว คือจะไม่เข้าไปอยู่ในคลองแบบนั้น อีกสักตัวเถอะนะ จะพอละ ไม่ใช่ว่าเลิกตกนะ ก็จะถ่าย ก็จะทำวิดีโอเนี้ยพอละ อีกสักตัวเถอะ เพราะ ดูท่าทางแล้วจะสู้ผักตบไม่ไหวแล้ว เยอะจัด ลองดูที่มันจะได้ไหม เยอะจริงผักตบ มาเปะเรือด้านหลังลุงเหน่งอีกแล้วอ่ะ เรือเริ่มหมุนแล้วเริ่มหมุนแล้ว <laughs> เจ้ เอาติดอีก โอ้ยเนาะลากไปลากมาติดเลย แหม่เจ้าประคุณเอ้ย ดูดิ มันจะไงลมก็เริ่มมาแล้วเนี่ย ดูเนี่ย กอนี้ มาเปะ โอ้ยลมเริ่มมาแรงแล้วนี่ อ้าวโธ่ไม่ติดอีก รีบร้อนไปหน่อย ลมเริ่มจะแรง ไอ้เบ็ดอันนี้ติดไม่ยอมออกเดี๋ยวต้องดึงให้ขาดไปเลยหมดเรื่องไป เอออยู่ไหมจ้าอยู่ไหมจ้า ตัวเดียวตัวสุดท้ายเอ้าหลุดอีกปัดทุ โธ่แล้วจะ จบคลิปได้ยังไงเนี่ยได้แต่หนวดดูดิ ตัวมันไม่ใหญ่ได้แต่หนวด มีแต่หนวดไม่ให้ดูต่างหน้า ให้ฟังเสียงลมไปก่อน โอ้โหเว่ยเว่ย ให้ฟังเสียงลมว่าเออลมมันมาแล้ว แรงจริง ไม่หลุดนะไม่หลุด มาแล้ว อันนี้มาจริงตัวสุดท้ายแล้ว ไม่ไหวผักตบดันลุงเหน่งหมุนไปหมุนมาแล้ว นี่ก็มาเปหลังอีกอันแล้ว ตัวสวยซะด้วย ไปแล้วลุงเหน่งต้องขอลาไปก่อนคลิปนี้ ไม่ไหวผักตบเยอะเหลือเกิน ขอทุกท่านโชคดีมีความสุขมีเงินใช้นะครับ เอาไว้คลิปหน้าเราก็มาพบกันใหม่ เดี๋ยวดูที่ด้านหลังเป็นไงบ้าง ผักตบไหมล่ะ เต็มไปหมดเลย หนึ่งต้องลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ คลื่นก็เริ่มจะแรง ลมก็เริ่มจะแรง เรามาดูผลงาน ผลงานเขาเรียกผลงานแค่ถ่ายคลิป ว่าได้สักเท่าไหร่ โอ้เยอะอยู่เหมือนกัน นี่ก็เป็นโลแล้วนี่ โลกว่าแล้วนี่ โอเค เดี๋ยวจบแล้วค่อยมาชมกันใหม่ ตอนนี้ลุงเหน่งต้องเอาเบ็ดขึ้นก่อน เพราะว่าผักตบมันดันเยอะ